สวัสดีค่ะวันนี้ก็กลับมาพบกับพี่อ้อมเหมือนเดิมเช่นเคยเลยนะคะวันนี้พี่อ้อมก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันอีกแล้วค่ะวันนี้จะเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาเอวกางเกงยางยืดแบบนี้นะคะยืดจนหลวมจนเราใส่ไม่ได้เลยค่ะนี่นะคะซึ่งด้านในจะเป็นยางยืดแบบนี้นะคะนี่ค่ะพี่อ้อมก็ทำการเจาะรูไว้เรียบร้อยแล้วค่ะวิธีแก้ไขปัญหาง่ายมากเลยนะคะที่พี่อ้อมจะใช้ของใกล้ตัวค่ะนั่นก็คือหนังยางแบบนี้นะคะวันนี้พี่อ้อมจะใช้เป็นหนังยางวงเล็กแบบนี้ค่ะนี่นะคะเอวของพี่อ้อมนะคะพี่อ้อมก็จะใช้หนังยางประมาณ38เส้นค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะซึ่งง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะก่อนอื่นเราก็จะทำการร้อยตัวหนังยางนะคะให้เป็นยางยืดกันค่ะนี่นะคะเราก็จับมาแล้วคล้องกันแบบนี้ค่ะ นี่นะคะด้านบนให้ได้เป็น2เส้นคู่แบบนี้นะคะ แล้วเราก็นำเส้นต่อไปค่ะ คล้องเข้าไปด้านในเลย นี่นะคะแบบนี้นะคะแล้วเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตอนนี้กำลังเที่ยงพอดีเลยค่ะรถกับข้าวกำลังมานี่นะคะก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ร้อยไปเรื่อยๆเลยนะคะหรือถ้าคุณผู้ชมที่เอวเล็กกว่านี้นะคะเราก็จะใช้หนังยางที่น้อยลงกว่านี้นะคะหรือว่าคุณผู้ชมจะร้อยไปแล้วก็วัดความพอดีไปด้วยก็ได้นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวพี่อ้อมจะร้อยไปจนครบเลยนะคะ นี่ค่ะและเมื่อถึงเส้นสุดท้ายนะคะเราก็จะทำการดึงล็อกเลยนะคะ นี่ค่ะ เราจะสอดเส้นนี้นะคะไปข้างล่างค่ะแล้วก็ดึงล็อกแบบนี้เลย นี่ค่ะแค่นี้เราก็จะได้กับยางยืดแล้วนะคะขั้นตอนต่อมาค่ะเราก็ร้อยเข้าไปที่เอวกางเกงของเราได้เลยนะคะวันนี้พี่อ้อมก็จะใช้เป็นเข็มกัดขนาดใหญ่แบบนี้ค่ะนี่นะคะเราก็ร้อยเข้าไปข้างในแบบนี้เลยแล้วล็อกไว้เหมือนเดิมเลยนะคะเสร็จแล้วก็ร้อยเข้าไปที่เอวกางเกงของเราได้เลยซึ่งกางเกงเราก็จะทำการเจาะรูไว้แบบนี้นะคะนี่ค่ะก็จะเป็นช่องสำหรับร้อยเข้าไปค่ะ เราก็ทำการร้อยเข้าไปได้เลย นี่นะคะพอดีวันนี้พี่อ้อมก็นั่งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยนะคะบ้านพี่อ้อมนกเยอะมากเลยค่ะ นี่นะคะเราก็ค่อยๆดึงผ้ามาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะก็ขยับมาเรื่อยๆเลยแต่ระวังอย่าให้ส่วนนี้หลุดเข้าไปด้านในนะคะไม่งั้นเราต้องร้อยใหม่อีกหนึ่งรอบเลยนะคะ นี่ค่ะ เมื่ออีกข้างหนึ่งโผล่มาแบบนี้นะคะ เราก็จะจับหนังยางฝั่งนี้ออกมาค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะปลดตัวนี้ออกไปเลย นี่ค่ะ แล้วนำปลายหนังยางฝั่งนี้นะคะ มามัดเข้ากับฝั่งนี้ค่ะ มัดให้แน่นเลย เราจะมัดเงื่อนตายเลยนะคะ มัด 3-4 รอบไปเลยค่ะ จะได้แน่นๆนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ดึงจัดให้เข้ากันเลยนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้นะคะ กางเกงของเราก็กลับมาใส่ได้เหมือนเดิมแล้วนะคะ โดยไม่ต้องเสียตังค์เลยนะคะ ก็เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาแบบง่ายๆค่ะ คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ